กรมส่งเสริมสหกรณ์มีภารกิจหลักในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้อยู่ดีกินดีตามวิถีของเกษตรกร โดยโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกรเป็นการเชื่อมโยงระหว่างสมาชิกกับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้เห็นถึงประโยชน์ของการเป็นสมาชิกสหกรณ์อย่างแท้จริง และสร้างการมีส่วนร่วมในองค์กรเพื่อนำเงินไปให้สมาชิกกู้ยืมโดยไม่คิดดอกเบี้ยยาวนานถึง 5 ปี เป็นการเพิ่มความเชื่อมั่นอีกทางหนึ่งและสร้างความเข้มแข็งให้กับสถาบันเกษตรกรได้อย่างยั่งยืน ในพื้นที่ภายใต้การกำกับดูแลของกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 3 รับผิดชอบพื้นที่ทั้งหมด 3 อำเภอได้แก่อำเภอวังน้ำเย็น อำเภอวังสมบูรณ์ อำเภอคลองหาด ซึ่งกลุ่มเกษตรกรทำไร่ตาหลังในเป็นหนึ่งใน 9 แห่งของจังหวัดสระแก้วที่เข้าร่วมโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกรระยะที่ 2
สหกรณ์ระบบน้ำในไร่นา อันนี้เป็นโครงการที่ช่วยเหลือสมาชิกในการจัดหาแหล่งน้ำนะคะ ที่นี่เขาใช้ในการ สมาชิกใช้ในการเจาะบาดาล
ครับ
แล้วก็ทำระบบน้ำซึ่งใช้ประโยชน์ในการทำเกษตรได้ครบได้ดีมากเนื่องจากว่าที่นี่มันเป็นในเชิงเขานะคะ ก็สมาชิกได้ลดต้นทุนได้แหล่งน้ำในการทำการเกษตร ที่นี่มีทำผักชีไปเรื่อยทำอ้อย
นั่น
มันสำปะหลัง
แล้วก็ พืชผสมผสานก็คือมะกรูด
เกษตรผสมผสานทั้งหมดเลยนะคะ
มะกรูดจะเป็นพันๆต้นเลยเนี่ยมะกรูด
มีเป็นสร้างรายได้ให้เขาทั้งหมดเลย
ด้านล่างก็จะเป็น
มีเพกาด้วย
ใช่
เพกานะคะเป็น
อันนี้ พืชสมุนไพร
พื้นเป็นเศรษฐทำเศรษฐกิจพอเพียงนะคะมีทุกอย่าง แล้วก็สามารถที่จะใช้ไปเป็นผลิตภัณฑ์ขายได้ทุกอย่างนะคะ
ใน
มีเมื่อกี้ที่ดูกับพ่ออะไรนะ
กระชาย
กระชายก็มีทุกอย่างมีมะกรูดตัดใบมะกรูด
กระชาย
กลุ่มเกษตรกรทำไร่ตะหลังนายได้รับการจดทะเบียนจัดตั้งกลุ่มเกษตรกรเมื่อวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2542 ที่ตั้งสำนักงานอยู่ที่เลขที่ 185 หมู่ที่ 8 ตำบลตะหลังนาย อำเภอวังน้ำเย็น จังหวัดสระแก้ว มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมผู้มีอาชีพเกษตรกรรมดำเนินกิจกรรมร่วมกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมและช่วยเหลือส่วนรวม กลุ่มเกษตรกรทำไร่ตาหลังนายมีสมาชิกจำนวน 32 คน คณะกรรมการจำนวน 5 คน และมีสมาชิกผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 3 คน
สวัสดีค่ะ ชื่อประนมกันทุนะคะ เป็น สมาชิกกลุ่มเกษตรกรทำไร่ตาหลังในร่วมโครงการระบบน้ำในไร่นา
อันนี้เป็นผลผลิตหลังจากที่ได้กู้เงินกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรนะคะ
ค่ะ
เรื่องระบบน้ำไร่นามาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็ ทำเอามาทำระบบน้ำ เนาะมาทำได้บาแล้วก็คือทำระบบน้ำอันนี้เจาะบ่อบาดาลหรือขุดสระคะ
บ่อบาดาลค่ะ
อ๋อเป็นเจาะบ่อบาดาลเนาะ
เป็นบ่อบาดาล
เสร็จแล้วก็เดินสายทำระบบน้ำในแปลงใช่ไหมคะ อ๋ออันนี้ก็คือวันนี้ก็คือพามาชมแปลงที่เกิดจากระบบน้ำที่ได้มาใช่ไหมคะอันนี้เป็นแปลงอะไรคะ
กะหล่ำปีค่ะ
อ๋อเป็นแปลงผักกระหล่ำปีนะคะ อันนี้ปลูกเต็มพื้นที่เลยใช่ไหมคะ
ค่ะก็ว่าจะปลูกเต็มค่ะแต่ยังไม่เสร็จตอนนี้ค่ะ
ที่ อ๋ออันนี้เราเริ่มล
ค่ะ แต่ก็ปลูกได้ตั้งแต่ที่ได้น้ำมาค่ะปลูกได้2-3
งใหม่เนาะ ค่ะ
ปีเนี่ย
สองสามอ๋
ที่ได้ผลดี
อ
ปลูกมาตลอดแล้วค่ะ
ปลูกกระหล่ำมาตลอดได้ผลดีด้วยนะคะ แล้วนอกจากกระหล่ำแล้วเนี่ยมีพืชอื่นอีกไหมคะที่ปลูก
ก่อนก็ปลูกกะเพราอะค่ะปลูกกะเพราโหระพานางรักอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อเป็นพืชผักสวนครัวนะคะ เป็นพืชหมุนเวียน
ก็ปลูกข้าวโพดค่ะข้าวโพดพอเสร็จปุ๊บข้าวโพดเราเก็บเกี่ยวข้าวโพดเสร็จแล้วเราก็เอาต้นข้าวโพดออกแล้วเราก็มาทำสวนต่อ
อ๋อมาทำแปลงผักต่อเป็นรายได้เพิ่มเป็นรายได้เสริม เป็นอาชีพเสริมเพิ่มรายได้
ค่ะ ค่ะ
อีกได้อีกรอบนึงหลังจากที่เก็บข้าวโพดแล้ว
ค่ะ ก็จะทำได้ตลอดทั้งปี
อ๋อ อ๋อทำได้ทั้งปีจากที่ระบบน้ำ น้อยปลูกได้ปีละครั้งก็ตอนนี้ก็คือหมุนเวียนได้ทั้งปีเลยสะดวกขึ้นนะคะ
ค่ะ ค่ะ ข้อดีก็คือมีรายได้จากการที่เราได้น้ำมานะคะ พอได้น้ำมาการโครงการแล้วก็ปลูกได้ตลอด
โครงการ อ๋อค่ะ อันนี้ก็คือผลดีเนาะของการที่ได้เข้าร่วมโครงการใช่ไหมคะ
ค่ะ
เนาะสามารถปลูกพืชหมุนเวียนได้ตลอดทั้งปีเนาะ นะคะ
ต้องขอขอบคุณกรมส่งเสริมสหกรณ์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดสระแก้วค่ะที่ได้มีโครงการดีๆมาให้กับกลุ่มเกษตรของเรานะคะอยากให้มีโครงการแบบนี้ เรื่อยๆไปนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมากค่ะ
คุณลุงเอาได้นำเงินตามโครงการ น้ำในระบบไร่ในไร่นาเนี่ยค่ะมาทำกิจกรรมอะไรบ้างคะ
มาทำระบบน้ำก่อน น้ำคือปัจจัยหลักที่สำคัญที่สุดในการทำเกษตร
แล้วพืชที่ทำนี่มีอะไรบ้างอะคะ
ก็มีที่เห็นก็มีผัก อ้อย ส่วนนั้นก็จะเป็นพืชสวนก็จะมีพวกมะกรูดพวกกระชายอย่างที่เห็นนี่นะ
อ๋อ
เป็นผักสวนครัวด้วยเป็นเกษตรผสมผสานใช่ไหมคะ
ครับ เกือบ
แล้วต้นทุนการผลิตนี่เป็นยังไงคะ
ก็พยายามพึ่ง เคมีมั่งชีวภาพมั่งอย่างเช่นตรงนั้นอ่ะคือถังหมักทั้งหมดเลยนั่นน่ะ5-6 ถัง7 ถัง แล้วก็อยู่ในบ้านก็จะเป็นอีกเป็นกระติกกระติกเล็กๆก็อยากจะทำอะไรก็ทำได้อยากไม่ต้องรอฤดูกาลฟ้าฝนเนื้อไม่งั้นก็ถ้าฝนทิ้งช่วงเราก็สามารถเอาน้ำตรงนี้มาช่วย
ค่ะแม่วันธนาพงษ์พังนะคะ เป็นสมาชิกกลุ่มเกษตรกรทำไร่ตะหลังในค่ะ เป็นสมาชิกกลุ่ม เป็นเลขากลุ่ม แล้วก็เป็นคนผู้เรียกน้ำบาดาลในไร่นาด้วยค่ะ ค่ะ ป้าได้เงินจากโครงการแหล่งน้ำในไร่นาน้องมา50,000 บาทเจาะน้ำบาดาลได้1 บ่อ ก็มีเงินเหลือเพื่อมาทำ นาไร่ผสมผสาน ได้ปลูกข้าว ได้ปลูกผัก ได้ปลูกข้าวโพดเลี้ยงไก่ค่ะ มีผักกิน มีตะไคร้กินค่ะ เหลือจากกินเราก็ยังได้ขายค่ะ พอได้เงิน ซื้อกับข้าวอันอื่นต่อค่ะ หมุนเวียนในนี้เราไม่ต้องไปเอาเงินที่อื่นนะคะ เราก็อยากให้มีโครงการนี้ไปเรื่อยๆ เพราะคนอื่นที่เขาไม่มีน้ำไม่มีทุน เขาก็จะได้ตรงนี้ เป็นผลดีกับเกษตรกรเราเนาะคนยากคนจนเนาะจะได้จากของกรมส่งเสริม อยากให้กรมส่งเสริม มีโครงการแบบนี้เรื่อยๆไปค่ะ ขอบคุณนะคะ
กลุ่มเกษตรกรทำไร่ตาหลังใน